สวัสดีครับ สิงโต สิบทิศนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับกล่อง NVR นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัว NVR รหัส n8209 นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น NVR รหัส 8216 นะครับ ก็ตัว NVR นี้ตัวนี้นะครับก็จะบันทึกกล้องได้ 9 ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะบันทึกได้ 16 ตัวนะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ภายในอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะเหมือน กันทุกประการนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูกันว่าจะมีจุดไหนที่แตกต่างกันบ้างนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่ตัว NVR 8209 นะครับ ภายในกล่องเขาก็จะให้คู่มือมานะครับ คู่มือ นี่ก็จะเป็นกล่อง NVR นะครับ ห่อ bubble มาหนึ่งชั้น แถมเมาส์และอะแดปเตอร์นะครับ แถมเมาส์และอะแดปเตอร์ แล้วก็ให้คู่มือพร้อม น็อตล็อกฮาร์ดดิสก์นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็เปิดกล่องดูในส่วนของ NVR รหัส ที่บันทึกได้ 16 ตัวนะครับ NVR รหัส 8216 นะครับ แล้วก็ให้คู่มือมานะครับ ดูภายนอกนี่เหมือนกันทุกประการเลยนะครับ ให้อะแดปเตอร์มานะครับ แล้วก็เมาส์นะครับ เมาส์เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ สวย สวยกว่าเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 2 แอมป์ อันนี้ก็ 12 โวลต์ 2 แอมป์ เหมือนกันทุกประการเลยครับ บนตัวกล่องนะครับ ในส่วนของ n8209 นะครับ ระบุไว้ว่านะครับ NVR Request Hard Disk ที่มีขนาดมากกว่า 500 กิกนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ระบุไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูภายในกันนะครับ แทบจะเหมือนกันทุกประการ เราลองมาส่องดูนะครับว่ามีจุดไหนที่ต่างกันบ้างครับสำหรับสองตัวนี้ ส่องดูนะครับสำหรับตัวที่บันทึกได้ 9 นะครับ บันทึกกล้องได้ 9 ตัวนะครับ ตัวนี้ต่างกันตรงไหนบ้างครับ พยายามจะหาความแตกต่างนะครับสองตัวนี้ ตัวนี้บันทึกได้ 16 ตัวนะครับ สเปคบันทึกได้ 16 ตัว คุณสมบัติภายนอกนะครับ ภายนอกภายในเหมือนกันทุกประการนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสเปคของตัวซอฟต์แวร์กันนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ผมก็จะพามาประกอบตัว NVR นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวประกอบตัวบันทึกกล้องได้ 16 ตัวก่อนนะครับ รหัส n8216 นะครับ ก็ ในการประกอบนะครับ เราก็ใส่น็อตนะครับ ฝั่งนี้นะ ฝั่ง 2 ตัวนะครับ เป็นหลักในการสไลด์เกี่ยวนะครับ เข้าไปก่อน นำร่องเพื่อให้ใส่ได้ง่ายขึ้นนะ โอเค หมุนไปสัก 2-3 เกลียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็ สไลด์เข้าไปในกล่องนะครับ มันจะทำให้เล็งการเล็งเข้าน็อตง่ายขึ้นนะครับ ขันนะครับ มันก็สไลด์อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นแนวทำให้เราขันยึดน็อตง่ายขึ้นนะครับ ขันยึดก็ประมาณนี้นะครับ ขันยึด นี่ก็คือรหัส N8216 นะครับ -2 โอเค แล้วก็ใส่สายฮาร์ดดิสก์นะครับ ใส่สายฮาร์ดดิสก์ ใส่ SATA Power นะครับ ใส่ SATA Power ก็เสียบสาย SATA นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา ครอบนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นบันทึก 16 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะบันทึกได้ 9 ตัวนะครับ หน้ากล่องก็จะมีโลโก้ VSTARCAM เหมือนกันทุกการนะครับ ต่างกันแต่สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ เท่าที่หาเจอนะอะแดปเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ สเปคเหมือนกัน รูปร่างเหมือนกัน สเปคเหมือนกัน เมาส์ สเปคเหมือนกัน รูปร่างเหมือนกัน ด้านหลังก็จะ อุด จุกยางช่องแลนนะครับ เดี๋ยวตั้งค่าตัว 16 ก่อนแล้วกันนะครับ
Indah
Split Screen Video Manager นะครับ Password ไม่ต้องไม่มีอะไรนะ Password ผมไม่ใส่ Password นะ โอเค หลังจากนั้นก็จะให้ search หากล้องนะครับ add กล้องที่มีอยู่ในวงแลนนะครับ เดี๋ยวจะสั่ง add แบบ manual onvif นะครับ แล้วก็อย่างนั้นผมก็กด search นะครับ เจอกล้องทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ครบนะครับ 8 ตัวครบ เดี๋ยวผมก็จะ add มันเข้าไป auto add นะครับ auto add ก็คือเอาเข้าหมดเลยนะครับ เลือก auto add แต่เขามาเรียงไม่พร้อมกันนะ เดี๋ยวผมก็จะ จัดการเรียง 1 2 3 4 5 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องกรอก password นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องกรอก password จัดเรียงลำดับกล้องใหม่นะครับ 51 52 52 53 54 55 57 โอเค yes คราวนี้ก็มากรอกรหัสครับ กรอกรหัส manual edit กรอกรหัสไปนะครับ ตัวที่ 1 อัปเดตเรียบร้อย ตัวที่ 2 Manual Edit ลำดับต่อมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ตั้งค่าส่วนอื่นๆต่อไปนะครับ Video Manager เป็นการ setting ระบบนะครับ โอเค ผมจะเปลี่ยนภาษานะครับ เป็นภาษาไทยนะ จาก English เป็นภาษาไทย นะครับ ภาษาที่เราคุ้นเคยกันดีๆนะครับ ความละเอียดหน้าจอไม่เปลี่ยนนะครับ ล็อกเอาท์อัตโนมัติ เปิด ชนิดหนึ่ง ระยะไกล ลำดับต่อไป ตั้งค่าการบันทึกนะครับ ตั้งค่าการบันทึกก็จะเอาแบบนี้ครับ ก็จะเอาแบบ time ตลอด 24 ชั่วโมง ทุกวันทุกสัปดาห์นะครับ จะไม่ตั้ง time และ alarm นะครับ แล้วก็ network setup นะครับ network setup นี้ผมก็จะปิดไว้นะครับ ไม่ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ network 100 เมกะบิต per sec ต่อวินาที เป็นวันเดือนปีนะครับ วันเดือนปีโอเค ผมจะเลือก Sync Time นะครับ Time Zone เนี่ยเป็น+7นะครับ Time Zone +7 24 ชั่วโมง แล้วก็ Set up Hard Disk นะครับ Hard Disk ผมจะสั่ง Format นะครับ Format ทำการ Format Hard Disk นะครับ Format เสร็จเรียบร้อยนะครับ Format เสร็จเรียบร้อย ตั้งค่า user admin ต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะลองสั่งอัปเดตออนไลน์ อัปเดตออนไลน์ เดี๋ยว ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าตัวกล้อง แบบ บันทึกกล้องได้9ตัวนะครับบันทึกกล้องได้9ตัวเดี๋ยวเรามาลองตั้งค่ากัน เดี๋ยวเริ่มต้นจากการ setup ทั่วไปก่อนนะครับ setup ทั่วไปด้วยการเปลี่ยนภาษานะครับผมจะตั้งเป็นภาษาไทยนะ จากฟังก์ชันการใช้งานเท่าที่พบเห็นนะครับว่าจะมีความต่างกันอยู่ตรงที่ว่าตัวที่ NVR ที่บันทึกกล้องได้9ตัวนะครับรหัส n8209 นะครับจะ สามารถ replay นะครับโชว์เวลาเราเล่นย้อนหลังนะครับสามารถแสดงกล้องย้อนหลังได้ทั้งหมด4ตัวในกรณีที่กล้อง ความคมชัด ที่อยู่ในระบบนะครับไม่เกิน2ล้านเมกะพิกเซลนะครับก็จะสามารถโชว์ได้ถึง4ตัวนะครับ สำหรับ NVR ที่สามารถบันทึกกล้องได้16ตัวเนี่ย สามารถ display ช่องนะครับย้อนหลังได้แค่2ช่องเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือ NVR ที่บันทึกช่องได้ทั้งหมด16ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ตัว16นะครับ ตัว16ในการ เล่นวิดีโอย้อนหลังนะครับในการเล่นวิดีโอย้อนหลังเนี่ยสามารถโชว์นะครับโชว์ได้2กล้องนะครับ2กล้องนี่ประมาณนี้นะครับ โชว์การเล่นย้อนหลังได้2กล้องนะครับอาจจะเลือกกล้อง เอานะครับ1 2 3 4นะครับ อันนี้กล้องตัวที่1กับตัวที่2ครับ กล้องตัวที่1กับตัวที่2ส่วน เดี๋ยวจะตัดไปที่NVR รหัส N8209 นะครับซึ่งเป็นกล้องที่บันทึกกล้องได้9ตัวนะครับ เดี๋ยวเปิดไปตรง ไอตัวนี้ก็จะเป็น NVR ที่เล่น กล้องได้ทั้งหมด บันทึกกล้องได้ทั้งหมด 9 ตัวนะครับ บันทึกกล้องทั้งหมด 9 ตัว ก็จะสามารถนะครับ แสดงการเล่นวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ ถึง 4 ช่องนะครับ square root เข้าไป อันนี้ก็จะโชว์กล้องตัวที่ 1 2 3 4 นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา เลือกช่วงเวลานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว NVR ที่บันทึกกล้องได้ 9 ตัว สามารถ display ช่องย้อนหลังได้ทั้งหมด 4 ช่องพร้อมกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ trick สำคัญเลยนะครับ ในการที่จะให้กล้องมันบันทึกเสียงนะครับ ในการตั้งค่ากล้องครั้งแรกนะครับแล้วอยากให้กล้องนะครับ บันทึกเสียงนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดนะครับ กดให้มันบันทึกเสียงตรงนี้ด้วยนะครับกดเปิดทุกตัวนะครับ ไล่เปิดทุกตัวเลยนะ
เปิดทุกตัวเปิดทุกตัวเลย
ไล่เปิดทุกตัวนะครับ ให้กล้องเนี่ยมันทำการ record เสียงลงไปบนฮาร์ดดิสก์ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับความแตกต่างระหว่าง NVR Vstarcam นะครับ ที่บันทึกกล้องได้ 9 ตัว แตกต่างกับ NVR รหัสที่บันทึกกล้องได้ 16 ตัวอย่างไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Singto Sibthis นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ